โอ้ โอ้โห ฟ้าสว่างแล้วจ้า เห็นไหมจ้ามองเห็นไหมจ้า นี่ทำไมไม่มีคนมาจะมองเห็นไหมนี่จะได้นั่นไหมจะได้ขึ้นใหม่ไหมเนี่ย มันยิ่งบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดอยู่ สวัสดีค่ะน้องมาลิสาค่ะ ขนมหม้อแกงจ๋ายายเทพจ๋าขอบคุณนะให้มาเอาเอาเสื้อมาให้ถอดอย่างน้อยๆก็สวัสดีค่ะน้องอัมพรค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อจ้า สวัสดีจ้ายายเทพจ๋า ยายมาตั้งแต่ตีห้าแล้วนะ ขอบคุณหลายๆยายเทพจ๋าพิมพ์มา <laughs> น้องอำพรหัวเราะกัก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 วันนี้วันเสาร์ไงหลานๆอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนยายก็เลยมาถ่ายข้างนอก สวัสดีค่ะอำพรวาซานยายเทพตาเทพเด้อจ้ะมันสว่างแล้วนะนี่ตอนแรกมันยังไม่สว่างยายกลัวคนอื่นกลัว ยายก็เลยมานั่งรอมันสว่างหน่อยแล้วค่อยขึ้นช่อง <laughs> ยายมาตั้งนานแล้วนะนี่ มาทานกาแฟกันขับมาดื่มกาแฟกันขับกับว่าคนตั้งหลายคนหน้าจอมันขึ้นคนเดียวหน้าจอยายไม่ขึ้นหรอกแต่อีกเครื่องหนึ่งมันขึ้นคนเดียว <laughs> มันคือมาทำคือแท้ <laughs> โตตีโตตีโตเตาขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะช่องก็ยังมีคนขึ้นเยอะอยู่ดีเหลือแต่เธอคนเดียวแล้วมั้งกระโตกระเตกระเต่า <laughs> แปดคน ขอบคุณทั้งแปดท่านเด้อจ้าขอบขอบคุณครอบครัวตัวแอบเข้ามาตึ้มแปดเลย ไปแล้วหนึ่งขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรอยู่กับยายโฉมหนึ่งนาทีทองก็ดีแล้วแหละ อย่าอยู่นาน